เพราะเราก็พูดกับพี่ตลอดว่าพี่ต้องมา พี่ต้องมา พี่มาหาหน่อย หนูรับปริญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แวบหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพว่าพี่มากอดแค่นั้นเอง
สับเลยใช่ไหม ก็จะสับกันเลยป่ะ ฮะ
พี่โมขอกล้องนี้หน่อยนะครับพี่โมครับกล้องนี้ฮะ อ่ะพี่โมแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนจบคณะอะไรยังไงความรู้สึกของเรา
ขอบคุณค่ะ เรียนจบคณะนิเทศค่ะ สาขาสื่อสารการตลาดและตราสินค้าค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของเราเรียนจบแล้วรับปริญญาแล้ว
โมเหรอคะ โอเคมากเลย โมแบบโมเรียนจบตั้งแต่ปี62แล้วแหละแต่ว่า
ครับ ติดสถานการณ์โควิด
ใช่ รับไม่ได้
หลังจากนี้มีแผนจะทำยังไงอะไรยังไงต่อไหม
ก็ว่าจะค่อยๆค่อยๆกระเถิบตัวไปเป็นเบื้องหลังซะก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวดูลู่ทางอีกทีนึง เดี๋ยวขอเสร็จงานพี่แล้วเดี๋ยวจะคิดอีกทีนึงว่ายังไงอะ
พี่โมมีแผนจะเรียนต่อหรืออะไรยังไงไหม
เรียนต่อไหมคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนต่อก็เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ อาจจะเรียนก็ได้ ถ้าผ่านตัวเองไปเป็นเบื้องหลังแล้วก็เดี๋ยว
พี่โมพี่แตงโมเนี่ยก็เคยสัญญาไว้ว่าจะมาร่วมรับปริญญาด้วย
มาแล้วนี่ไงมาแล้ว
เออความรู้สึกเราหรือว่ายังไง
คือโมไม่เคยรู้เลย พอพุดเดิ้ลเล่าให้ฟังว่าแบบ พุดเดิ้ลกับแอนนาจะมาไม่ได้เพราะว่าติดถ่ายรายการแล้วรูปตกเราก็แบบ
คือเราก็เชื่อว่า
เพราะเราก็พูดกับพี่ตลอดว่าพี่ต้องมา พี่ต้องมา พี่มาหาหน่อยอะไรเงี้ยหนูรับปริญญาแล้วอะไรเงี้ย
มันมีความรู้สึกไหมครับพี่โม ว่าพี่แตงโมมาณวันนี้
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ก็รู้สึกว่า แวบหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพว่าพี่มากอดแค่นั้นเอง
คือความรู้สึกของเรา
วันไหนเอ่ยเมื่อวันนี้หรือว่า
เมื่อเช้าตอน9 โมงตรงตอน9 โมง
คือพี่เขาก็สัญญาว่าจะมางานเราเนาะเพราะเราเองก็ไปงานรับปริญญาของเขา
เราก็บอกเขาว่างานสำคัญของเราปีนี้มันจะมีอะไรบ้าง เราอยากให้พี่มานะ อยากให้พี่มา
อ่ะพี่โม เรื่องของ คดีบ้าง วันเมื่อวานพี่โมก็ได้มีการพูดออกมาว่าถ้าเจอทางผู้จัดการเนี่ยเราจะไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือความคิดเราแบบยังไง
เราไม่ได้จะไปทะเลาะนะเราแค่รู้สึกว่า เราก็มีคำถามในใจอ่ะหลายๆคำถามโมไม่เคยทะเลาะกับพี่กติก โมแค่อยากรู้อยากฟังเหตุผลจากปากพี่เขาแบบส่วนตัว ไม่อยากให้ใครรับรู้เหมือนกันแต่ก็ อยากฟังจากพี่เขาเองอะค่ะอะไร
ถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหม
คุยไปนิดเดียวเองก็แค่แบบขอโทษนะมึงที่ไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ ตอนนั้นอยู่นิติเวชอะเราก็ไม่ได้มีคำถามอะไรแล้วอะเราก็อยากเข้าไปหาพี่อะไร
แต่คือตอนนี้เราก็ยังมีข้อสงสัยหลายๆอย่างถึงเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
หลักๆมีข้อสงสัยอะไรบ้างที่เราตั้งข้อสังเกตกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ในมุมของเราเท่าที่เรา
ก็เรื่องส่วนตัวซะเยอะถ้าจะถามอะไรแบบเนี้ย
จริงๆเรามีปัญหาคนอื่นไหมครับพี่โมความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยฮะที่ยังโกรธยังอะไรอยู่หรือว่าแค่พี่กติกคนเดียวเลย
เรารู้จักพี่กติกคนเดียวอะเนาะ
อ๋อ
คนอื่นอะเราไม่รู้จักเราไปคาดการณ์ไปสันนิษฐานไปเดาอะไรเรื่องเขาไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้จักแล้วเราก็ไม่สามารถไปมีเรื่องกับพวกเขาได้ด้วยแต่เรารู้จักพี่กติกไงแล้วเราก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับพี่กติกแต่ว่าเราอะแค่อยากถามความในใจของเราแค่นั้นเอง
ตอนนี้ทางพี่เบิร์ดก็คุยกันแล้วก็ยังติดใจข้องใจเหมือนกัน
พี่เบิร์ดเขาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะคะพี่เบิร์ดตอนนี้เขาแค่เสียใจสิ่งที่เขาเสียใจเพราะเขารักพี่เรามากแค่นั้นเองเขารักมากของเขาจริงๆอ่ะเราเข้าใจเลย
แต่คือตอนนี้พี่เบิร์ดก็ยังไม่พร้อมที่จะมาพูดอะไร
เขาได้ดูแลพี่เรา2 ปีเองนะ
อืม
แต่เขารักของเขามาตั้งนานอ่ะ
อืม
อย่างเมื่อคืนนี้ตำรวจเอาคุณโรเบิร์ตไปทำหมายถึงว่าไปชี้จุดที่ขับเรืออะไรอย่างเงี้ยในมุมของเรามันเหมือน
ไม่ได้ดูเลยค่ะ
มันเหมือนมีข้อมูลหนึ่งที่แบบว่ามั่นใจได้ว่าเขาเป็นคนขับเรือขนาดคุณแตงโมตกอย่างเงี้ยค่ะในมุมของเรา
คืออย่างนี้ค่ะพี่พยานบุคคล มันก็มีได้ แค่คนบนเรือเนอะพยานบุคคล พยานวัตถุก็ ไม่รู้ยังไง พยาน สิ่งแวดล้อม ก็ เชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้เราก็ไม่รู้อีก มันเดาอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ จากร่างของพี่ก็ต้องรอผลนิติเวชนะคะโมก็เชื่อในจรรยาบรรณของแพทย์จรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่แล้วก็เชื่อในการทำงานของทุกๆฝ่ายก็อยากให้ทุกคนทำงานให้เต็มที่ขอบคุณที่ทำงานเพื่อพี่ของโมนะคะแล้วก็ทำเพื่อพี่โมกันขนาดนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกฝ่ายจริงๆค่ะขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันทำงานแล้วก็ทำเพื่อพี่ขนาดนี้นะคะโมเชื่อว่าความจริงมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็ออกมาให้เห็นเองมันก็แค่ความจริงอะพี่
ก่อนหน้านี้พี่โมเคยบอกว่าจริงๆเรารู้ไม่สามารถพูด
ได้มีโอกาสคุยกับตำรวจแค่นั้นเองว่าคุณพี่ขาพี่มีหลักฐานตรงนี้หรือยังคะคุณพี่ขาคุณพี่หาพอเรารู้ว่าตำรวจเก็บหลักฐานครบหมดแล้วเราสบายใจพอละ ก็รู้แล้วว่า อะไรยังไงก็แค่นั้น
คือตอนนี้ก็มีหลักฐานออกมาเยอะแยะมากมายจากโซเชียลช่วยกันพยายามขุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟพระราม7เองอะไรอย่างเงี้ย
โมดูจาก หลักฐานที่มีความเป็นจริง โมไม่ดูจากหลักฐานที่ คนนั้นพูดคนนี้พูดคนนั้นพูดคนนี้พูดอะไรอย่างเงี้ยเราดูจาก มันมีหลักฐานจริงๆเราเชื่อถือได้จริงๆเราถึงเชื่อ
พี่โมครับคลิปที่พี่แตงโมกำลังร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์มันมีเสียงผู้ชายแทรกเข้ามาเรามีความเห็นว่ายังไงที่บอกว่าเอาเพื่อนมานี่อะไรอย่างเงี้ย
ต่อให้เราแยกเสียงได้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกพี่เราจริงๆหรือเปล่าเขาเรียกใครเสียงใครเราไม่รู้เพราะฉะนั้นโมก็วอนว่าอย่าไปเดาไปเรื่อยดีกว่า ให้มันแยกออกมาได้ว่าใครอะไรยังไงโอเค เราถึงระบุได้ว่าอะไรยังไงแต่ตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเสียงใครอ่ะพี่เราก็แค่รู้ว่าเสียงผู้ชายใช่ไหมล่ะเสียงเขาอาจจะไม่ได้เรียกพี่เราก็ได้ เราอย่าไปเดากันเองดีกว่ารอให้เขาพิสูจน์ออกมาให้เรียบร้อยแล้วค่อยว่ากัน
ดูโมค่อนข้าง
ค่อยเชื่อ
มั่นใจว่าแบบเฮ้ยเราต้องได้คนผิดในครั้งนี้
ก็แล้วแต่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่พิจารณานะคะว่า แล้วแต่ศาลพิจารณาความยุติธรรมมันมีโมว่าใครจะผิดใครจะไม่ผิด ทุกคนก็คงรู้ผลพร้อมกันนะคะ
ถ้าผลออกมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค
อย่าเพิ่งไปโบยว่าใครผิดใครไม่ผิดดีกว่าโมว่า มันอาจจะมีคนผิดหรืออาจจะไม่มีคนผิดเลยก็ได้
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องรอในทางด้านของความยุติธรรมตัดสินกันอีกทีนึง
พี่แตงโมมาเข้าฝันหรืออะไรมาบอกเราอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
เราเชื่อว่าพี่ได้อยู่กับพระเจ้าแล้วจริงๆก็ให้พี่เป็นนางฟ้านั่นแหละค่ะดีแล้ว
เราสนิทกันมาประมาณกี่ปีอะคะความสนิทของพี่โมกับพี่แตงโมเนี่ย
โมเข้าช่อง7มา50 50 5ไม่52ก็53นับปีเอานะพี่หนูว่า
ที่เราจะทำอะไรต่อให้พี่โมบ้างนอกจากงานของพี่โมแล้วเนี่ย
ก็อาจจะมีแผนเล็กน้อยค่ะเดี๋ยวคุยอีกทีนึงยังไม่สรุป
ส่วนเรื่องงานนี่เห็นบอกพี่เอกับพี่อ้ำจะมาช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะขอบคุณพี่เอกกับพี่อ้ำมากจริงๆที่เป็นหัวหลักของงานนี้นะคะขอบคุณที่ทำเพื่อพี่โมค่ะ
แล้วกับพี่เบิร์ดได้สอบถามสภาพจิตใจเขาหรือยังคะเป็นไงบ้าง
เราปลอบกันตลอดนะคะพี่เบิร์ดก็โทรมาหาก็โทรคุยกันทุกวันตอนนี้พี่เขาไปพักผ่อนก็อยากให้เขาไปพักผ่อนให้เต็มที่
ค่ะ
ก็บอกให้เขาดูแลตัวเองทานข้าวพักผ่อนเยอะๆแล้วกลับมาสู้กันต่อเนอะพี่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ให้พี่เขาไปพักผ่อนดีกว่าค่ะ
โมได้คุยกับคุณแม่บ้างไหมอ่ะคุณแม่
คุณแม่เป็นการให้กำลังใจและ support กันอย่างเดียว เราโมจะไม่เข้าไปลึกถึงเรื่องส่วนตัวหรืออะไรเราจะไม่ยุ่ง เขาคือแม่ของพี่เรา ตอนนี้แม่พี่มีแค่แม่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูทำได้คือให้กำลังใจและอยู่ข้างคุณแม่
ได้
ขอบคุณนะคะ
พี่มาขอบคุณนะครับ